ครับนะพี่น้องในหลายๆพื้นที่นะ
และใน นะครับ นั่นคือในด้านหนึ่งนะครับในด้านของสังคมสงเคราะห์ที่เราดำเนินการและให้ความช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับองค์กรอย่างองค์กรที่เป็นองค์กร
ครับ
ที่ดูแลบริหารจัดการโดยพี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยครับ
ครับ
และเป็นองค์กรทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ย
อืม
เขาก็ดำเนินการนะ
ฮะ
เขาก็ดำเนินการในการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้ด้วยนะครับในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็มีความรู้มีความสามารถและเป็นองค์กรที่ดูแลในเรื่องของการตรวจฮาลาลการตรวจว่าอันนี้เป็นยังไงอันนั้นเป็นยังไงใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้เนี่ยอันนี้เป็นความถนัดเฉพาะด้านของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเลยนะครับแต่เนื่องจากเป็นองค์กรวิทยาศาสตร์นะครับและในภาวะที่คนต้องการ
ครับ
เรื่องของเจลแอลกอฮอล์เรื่องของ
ครับ
ผลิตผลทางวิทยาศาสตร์อย่างนี้เนี่ยนะฮะ
อืม ฮะ
ทางด้านของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยนะครับที่ มีแม่ทัพในการบริหารในส่วนนี้ก็คือดร.รองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดะห์ลันนะครับ
ครับ
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับ เมื่อวานนี้ครับท่านและคณะเนี่ยนะครับ ก็ได้ร่วมกับผู้อำนวยการเขตหนองจอกและเจ้าอาวาสวัดหนองจอกนะครับ
อืมครับ
รวมถึงผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลหนองจอกได้ร่วมกันจัดแจกถุงยังชีพพร้อมข้าวสารนะครับ ถุงละ15 กิโลกรัมนะครับให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยภายในถุงเนี่ยจะประกอบไปด้วยข้าวสารปลากระป๋องน้ำปลาผงซักฟอกน้ำมันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหน้ากากอนามัยสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับอีกทั้งยังมีคู่มือการป้องกันตัวพิชิตโควิดนะครับ
อืมครับผม
ไปแจกกันที่โรงเรียนวัดหนองจอกภักดีนรเศรษฐ์นะครับพื้นที่เขตหนองจอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียน
ครับ
ที่อยู่ในเขตวัด
อืม
นะครับโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามกันนะครับ
ครับ
ก็ไปแจกทั้งสิ้นเนี่ย500 ชุดด้วยกันนะครับโดยโครงการสร้างความเป็นโครงการนี้นะครับก็เป็นการสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับเพื่อช่วยเหลือชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับโดยในการนี้เนี่ยคุณสิริพงษ์รัศมีนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนองจอกอิหม่ามวิทิวัยหวังบูนายกสมาคมนักเรียนเก่าอาหรับ
ครับ ครับ
นะครับคุณณรงค์รัศมีนายกสมาคมศิษย์เก่ามิฟตาห์บ้านดอนนะฮะมิฟตาหุ่นอูลูมิดดีนียะอันนี้ผมเติมให้เต็มนะฮะ
ครับ รวมมิตรดีนี่ยะครับ อืม อยู่ใกล้ๆบ้าน
อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ
ครับ
แล้วอาจารย์น่ารักด้วย
อืมฮะ
นักเรียนก็น่ารักเวลาถึงเวลาละหมาดเขาก็จะเดินนะไกลนะ
ฮะครับ
มิฟตากับสุเราเนี่ยไกล
อืมฮะ
นะครับแต่เขาก็จะเดินกันมานะครับ
ครับ
นะ พร้อมด้วยอิหม่ามมัสยิดในเขตหนองจอกกว่า 40 มัสยิดนะครับชุมชนในเขตหนองจอกข้าราชการนะครับก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับโดยก็มีการดำเนินการในการแจกในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้มาจากที่ไหนนะฮะผลิตเองโดยทีมงานของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลครับ
ครับผม
นะฮะเขามีการผลิตและมีการแจกจ่ายนะครับ
ครับ
ไปยังพื้นที่ต่างๆนะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเขาก็ส่งลงไปเยอะนะฮะเดี๋ยวผมดูข้อมูลเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับก็เป็นความพยายามในส่วนนี้นะครับที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันและการดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ
กับเรื่องของความสามารถนะฮะใครถนัดด้านไหน ก็ทำด้านนั้นนะครับ
ครับ
อย่าไปเอ๊ะเราถนัดด้านนี้แต่เห็นคนอื่นทำด้านนั้นเราก็เลยอยากไปทำด้านนั้นอันนี้ไม่เป็นไรฮะถนัดด้านไหนทำด้านนั้นเลยเนี่ยอย่างศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยนะครับ
ครับ
ดร.วินัย ดะห์ลันเนี่ยท่านได้โพสต์ไว้ใน Facebook เนี่ยนะครับท่านบอกว่า ตอนนี้ห้องปฏิบัติการในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับได้มีการระดมทีมผลิตสเปรย์แอลกอฮอล์ขนาด 50 ml เนี่ยและ 100 ml เนี่ยรวมแล้วได้ 7,603 ขวดครับคุณอุมัต
ครับ โอ้เยอะมากเลยฮะ
และ เยอะนะครับและแจกไปในพื้นที่ต่างๆครับแล้วนอกจากสเปรย์แล้วเนี่ยนะครับมีเจลแบบแกลลอน
ครับ
5 ลิตรเนี่ยอีก 160 แกลลอน
ครับ
นะครับได้ทั้งหมดกี่ลิตร ไม่เป็นไรไม่คิดต่อ
ไม่ทันฮะ
<laughs> เจลขนาด 35 ml นะครับก็คือขนาดพกพา
ครับ ครับ
คุณอุมัตจะเดินทางไปไหนไปลงเรือไปขึ้นรถไฟไปต่อคิว ไม่เป็นไรพกเจลแอลกอฮอล์แบบพกพาไป 35 ml
ครับ
อันนี้ทำได้ทั้งสิ้น 4,127 ขวด
อืมเยอะมากเลย
นะฮะ ส่งไปยังสถานที่ต่างๆครับขณะที่สำนักงานเขตสวนหลวงก็มีการจัดทำถุงยังชีพคล้ายๆกันนะครับเหมือนกับที่หนองจอกตรงนี้นะครับก็มีการดำเนินการนะครับแล้วก็แจกจ่ายให้กับทุกคนโดยไม่เลือกศาสนา
ครับ ฮะ อืมฮะ
ไม่แบ่งแยกเรื่องของศาสนาทุกคนให้เหมือนกันเท่าเทียมกันหมดนะครับ
ครับ
นะแล้วก็ นี่แหละเมื่อวานที่ลงมาที่หนองจอกเนี่ยก็เป็นที่แรกในการดำเนินการของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลโดยแม่ทัพก็คือรองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดะห์ลัน
โอ
นะค้รับ
ฮะผมนึกว่าทหารมาด้วยนะแม่ทัพ
แม่ทัพ
นะฮะ <laughs> ครับผมฮะเป็นผู้นำเลยนะ
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล นะครับ